พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีสร้อยข้อมือเพชรและแหวนเพชรค่ะ ในดีไซน์ที่ให้ความสวยหรู พร้อมประดับมาให้ด้วยเพชรสวิสค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเพชรอันดับต้นๆ ในวงการจิวเวลรี่อีกด้วย และสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ จะมาในดีไซน์ทรงกลมค่ะ โดยเราจะประดับฝังไปด้วยเพชรสวิสคัดมาให้ทั้งหมดทุกเม็ดเลยนะคะ น้ำของเพชรจะขาวใส เล่นไฟได้สวยค่ะ งานจริงต้องบอกว่าสวยกว่าในวิดีโอมากๆเลยนะคะ และงานตัวล็อกค่ะ เราจะออกแบบตัวล็อกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ จะให้ความทันสมัยใช้งานได้ง่าย แล้วก็คงทนมากๆ และสำหรับแหวนวงนี้นะคะ เราจะออกแบบมาเป็นแหวนเพชรดอกพิกุลค่ะ โดยเพชรทุกเม็ดนะคะ เราจะประดับฝังให้แบบจับหนามเตยค่ะ ซึ่งการฝังเพชรแบบจับหนามเตยจะช่วยชูให้เพชรของเราโดดเด่น พร้อมออกมาเล่นแสงค่ะ และนี่นะคะตัวก้านของแหวนค่ะ จะมาในขนาดที่พอดีพอดี ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะ เวลาสวมใส่ค่ะ จะช่วยให้นิ้วมือของเราดูดี แล้วก็เรียวยาวมากๆ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งให้ทุกชิ้น ส่งให้ฟรี พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และทางเรานะคะ ยังจัดส่งให้พร้อมกับกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดอีกด้วย และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอกันนะคะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย